สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กลุ่มเนื้อหาแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 15 มิถุนายน 2565 นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ ชาวราศีสิงห์และทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ทุก Subscribe ไลค์แชร์ทุกการติดตามที่ ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะในการทำคลิป อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงชาวราศีสิงห์ดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ ก็คือจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหานะคะ หรือความรักไม่ชัดเจนก็จะเป็นภาพรวมของดวงท่านนะคะ ในปักนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นพื้นดวงที่อ่านอดีตปัจจุบันและอนาคตกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามา ทำการ ดู ในการเลือกไพ่เป็นตัวแทนเลือกไพ่นะคะ เลือก10ใบในการวางเซลติคอร์นะคะ พลังงานไพ่ใบที่1ค่ะ เป็นไพ่7เหรียญนะคะ เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่หมดแล้วค่อยอ่านทีเดียวไปเลยนะคะ1ไม้9ดาบ ไพ่2ถ้วย ไพ่เดท ไพ่3ไม้เท้า9ถ้วย ราชาถ้วย อัศวินไม้ แล้วก็ใบที่10เป็นราชินีถ้วยนะคะ ปัญหาก็อยู่ที่ไพ่เดทนี่แหละค่ะ แล้วก็9ดาบแถวเนี้ย รู้สึกจะออกอาการค่อนข้างแบบวิตก เครียดคิดมากนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ได้ไพ่9ดาบและไพ่7เหรียญก็ลักษณะ ยืนคอตกยืน เครียดคิดมากกับปัญหาที่เหมือนกับถูกบอกเลิกนะคะไพ่เดทเนี่ยคือการตัดความสัมพันธ์นะคะการถูกบอกเลิกนะคะเหมือนชาวราศีสิงห์โดน คนรักแบบนอกใจเลยล่ะนะคะเพราะเหมือนเขาไปคุยคนใหม่ๆอยู่ณตอนนี้นะคุณกับเขาเนี่ยก็น่าจะคบหากันมานานพอสมควรนะดูใจกันมานานแล้วบางคนก็ถึงขั้นแบบเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วหรือบางท่านก็ เป็นความรักนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบ คืออาจารย์มองในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครที่อยู่ในลักษณะที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวก็แปลว่าคุณตัดสินใจเลือกกันและกันแล้ว แล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าจะแต่งงานก็ได้จะสู่ขอมั่นหมายแต่งงานกันแล้วอ่ะมีเป้าหมายใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ แต่แล้ว ชีวิตคนเราอ่ะมันเหมือนฟ้าผ่าลงมาไหม อยู่ๆเขาเปลี่ยนไป อยู่ๆเขาไปเจอใครคนใหม่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาหรือ เจ้านายในที่ทำงานเขาก็ได้นะที่อาจารย์เห็นเพราะเป็นดวงภาพรวมสามารถมองไปได้หลายประเด็นนะคะที่คนรักของชาวราศีสิงห์เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเพราะมีคนใหม่เข้ามา คนใหม่เนี่ย อาจจะเหมือนกับเอื้อในเรื่องผลประโยชน์ในเรื่อง งานเรื่องอะไรก็ได้ค่ะที่เหมือนเขาเปลี่ยนเพราะเขาเห็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ย เหมือนจะช่วยชีวิตเขาอะ ไป ในทางที่แบบ สะดวกสบายกับการใช้ชีวิตนั่นแหละเขามอง จริงๆแล้วเขามองว่าอยู่กับคุณยังลำบากอะอาจารย์มองแบบนั้นนะ บางท่านอยู่แบบนั้นอยู่กับคุณยังลำบากเพราะว่าคุณยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเขาก็ได้นะชาวสิงห์ นะคะคุณอาจจะไม่ให้ความชัดเจนในแง่แบบ การวางแผนชีวิตแล้วมันจะทำให้เขาอะสะดวกสบายอยู่ดีมีกินจริงไหมก็ได้นั่นกรณีที่หนึ่งนะกรณีที่สองมันก็อาจจะเป็นว่า ชาวราศีสิงห์อะนะคะ คุณมีพันธะเก่าที่ยังไม่จบอยู่หรือเปล่าแล้วคุณ เหมือนกับ ชอบคนคนนี้ทั้งที่คุณก็ยังมีคนเก่าที่ตัดไม่ขาดเพราะคุณก็ เหมือนกับเขาเรียกว่า มีความห่วงใยกับคนเก่ามีความรับผิดชอบกับคนเก่าแล้วพอคนใหม่เข้ามาก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณก็ จะทำยังไงอ่ะมันเกิด ความรู้สึกแบบชอบมากๆรักเขามากๆแต่ก็ยังไม่อยากทำผิดกับคนเก่านี่ก็เป็นประเด็นคุณ เองที่เป็นอย่างนี้เลยทำให้การตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดของคุณเนี่ยทำให้อีกคนเนี่ยเขาก็ทนรอไม่ไหวนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งนะ นะคะเพราะถ้าอยากเจาะลึกก็คือต้องดูดวงส่วนตัวเพราะอาจารย์มองภาพรวมเป็นอย่างนั้นนะคะบางท่านก็อยู่ในประเด็นอย่างเงี้ย ท่านมีคนเก่าแต่ท่านก็อยู่ๆก็ไปชอบคนนี้แต่แล้วก็ให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้เมื่อให้ไม่ได้เขาก็ต้องตัดใจไปจากท่านเพราะเขาไปเจอคนที่ให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ นั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ตัวชาวราศีสิงห์เองจะต้องแก้ไขว่าคุณจะ เลือกคนเก่าหรือคุณจะเลือกคนใหม่ที่คุณเกิดไปปลื้มเอามากๆอยู่ณขณะนี้ ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะมันก็มองเป็นแบบนี้ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะ บางเคสนะก็อาจจะเป็นเพราะ คนของคุณ ไปเจอคนใหม่ ไปเจอคนใหม่แล้วก็ ตัดคุณเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่แต่คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้เนี่ยไพ่จะขึ้นประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นความรักซ้อนเนี่ยนะ9 ดาบ 3 ไม้นะคะก็เป็นปัญหาแล้วนะคะ บางท่านชาวราศีสิงห์อาจารย์มองนะอย่างน้อยเราก็เห็นไพ่ตำแหน่งอนาคตของคุณ ที่เป็น <coughs> ขอทานโทษค่ะเป็นไพ่สามไม้เท้าจริงๆอ่ะชาวราศีสิงห์เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง คุณจะเอาชนะทุกอย่างได้นะ ถ้าเป็นกรณีที่คุณถูกตัดถูกเทถูกทิ้ง คุณจะไม่ยอมให้คุณมีความรู้สึกว่าหมดค่าและไร้ค่าเป็นอันขาดคุณยอมไม่ได้ทนไม่ได้ นะชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวตนุรักดาวประจำตัว ยิงนะฮะทนง เพราะฉะนั้น คุณน่ะต้องเป็นฝ่ายที่เทเขาไม่ใช่เขามาเทคุณคุณรับไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในที่สุดแล้วคุณจะดึงใจของคุณกลับมารักตัวเอง นะกลับไปโฟกัสกับงานไปมีเป้าหมายใหม่ๆข้างหน้าได้นะ คุณสามารถที่จะเห็น คนนี้เป็นแค่ เขาเรียกอากาศธาตุไปเลยก็ได้ในที่สุดแล้วคุณจะทำใจได้คุณจะกลับมารักตัวเอง ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้คืออาจารย์มองจากภาพรวมของไพ่นะโอเคเรามาขยายความ ต่อนะคะว่า คนของคุณน่ะตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่นะคะ คนของชาวราศีสิงห์ ไพ่ขึ้นสี่ถ้วยเขาเลือกไม่ได้เห็นไหมคะ เขารู้สึกเครียดเขารู้สึกกังวลถ้าเป็นกรณีที่ว่า คุณกับเขาคบหากันมานานแล้วมีคนใหม่เห็นไหมเป็นภาพผู้หญิงที่เป็นนางเงือกลอยอยู่ในน้ำเนี่ยนะ เริ่มคิดละเอ้ยจะเอายังไงดี นะคะ จะทิ้งคุณไปจะเทคุณก็ทำไม่ได้ส่วนไอ้คนใหม่ก็เร้าใจซะเหลือเกินพะเนาพะนอออดอ้อนชอเลาะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยหลงมากๆเพื่อให้คนของคุณโทษทีค่ะหลงเขามากๆอ่ะ เนี่ยคนของคุณก็เริ่มเครียดละนะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะเป็นไพ่อัศวินดาบนะมันเป็นช่วงที่เขากำลังเข้มแข็งค่ะเขากำลังที่จะพยายาม กลับ มานะเขาพยายามที่จะกลับมาดึงสติเขากลับมาค่ะไพ่อัศวินดาบกับอัศวินถ้วยกำลังมองย้อนไปนะคะในอดีตที่คุณกับเขาเคยรักกัน นะคะเขาเริ่มมีสติเนาะเนี่ยจริงราชาดาบเริ่มที่อยากจะเข้มแข็งเริ่มที่จะ กลับมาในจุดเดิมที่พวกคุณเคยมีความสุขนะ8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าคือการทะยานไปข้างหน้าละเขาพร้อมที่จะแบบ move on จากสิ่งที่มากระทบจิตใจเขาอยู่ณตอนนี้ นะคะเขาจะตัดเพื่อที่กลับมาหาคุณนะ เขาจะตัดคนที่เข้ามาใหม่นั่นแหละเขากำลังจะตัดเพื่อที่จะต้องกลับมาหาคุณ นะคะ โอเคไพ่ใบนี้ออกมาอาจารย์ก็เปิดไปเลยแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป5เหรียญค่ะ ยอมรับแหละว่า <laughs> คนที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ธรรมดา พยายามตื้อทุกอย่างพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ โน้มน้าวสร้างภาพทำให้คนของคุณเนี่ย หวั่นไหว โลเล คิดมาก ตัดสินใจลำบากทั้งที่เมื่อกี้ก็ตัดสินใจแล้วแต่คนนี้เขาก็ไม่ยอมถอยนะ คนที่เข้ามาใหม่นี้ก็ ไม่ธรรมดาไม่ยอมถอยแล้วพยายามที่จะสร้างจินตนาการสร้างภาพทุกอย่างเพื่อที่จะให้ คนของคุณเนี่ย นะคะกลับมาหาเขาให้ได้นั่นก็เป็นสิ่งที่หนักใจแทนแล้วนะ พลังงานใบถัดไปอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ ไพ่10เหรียญ เขาก็นั่นแหละค่ะเขาก็กำลังพยายามเหมือนกันพยายามที่ต่อสู้กับใจของเขาเอง ว่าคุณเป็น family เป็นคนรักของเขาเป็นสิ่งที่ พวกคุณเคยมีความสุขต่อกันมากเห็นไหมไพ่ใบนี้มันคือความสุขมากๆหมายเลข10น่ะ10เหรียญพลังงานเหมือน10ถ้วยเพราะเป็นไพ่ family เขากำลังจะพยายามดึงใจโดยเฉพาะใครที่มี คู่แบบมีครอบครัวมีลูกด้วยกันเนี่ยยิ่งบอกเลยว่าเขาสำนึกผิดเขาคิดมาก เขากำลังพยายามที่จะต้อง กลับมาในจุดที่พวกคุณเคยมีความสุขร่วมกันนั่นแหละคนของคุณกำลังพยายามอยู่นะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะการที่จะต้องยอมตัดยอมเจ็บปวด ในสิ่งที่เขาไปพัวพันน่ะเขา อย่างว่าแหละค่ะคนเรามันทำผิดเนาะ ก็กำลังที่จะลบพลังงานเนี่ยออกไปกำลังที่จะกลับมาเติมเต็มความรักให้ กับคุณกับ ตัวเขาอีกครั้งอัศวินไม้ค่ะอาจารย์ว่าเขาทำได้นะ ถ้าเป็นกรณีที่แบบ พวกคุณคบหากันมานานแล้วเกิดคนรักคุณมีคนใหม่นะมันจะออกในแนวว่าเขาจะกลับมา เขาต่อให้เขาจะโดนยั่วยุ โดน เขาเรียกพเนาพนอแบบสร้างภาพทุกอย่างที่จะให้หลงไหลได้ปลื้มนะแต่เขาก็กำลังพยายามรวบรวมความเข้มแข็งนะคะไพ่ราชาดาบอัศวินดาบ ที่จะต้อง เอาชนะใจตัวเขาเองไม่ คอยตามสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบ นะคะคนเรามันเป็นไปได้นะอีกฝ่ายหนึ่งก็กำลังที่จะจู่โจมเพื่อที่จะช่วงชิงหัวใจนะส่วนเขาก็กำลังที่จะทำยังไงกับหัวใจตัวเองที่เริ่ม ไม่ เขาเรียกว่า ไม่แน่ไม่นอนหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยแหละค่ะเขาทำสำเร็จก็คือเขากลับมาหาคุณ กลับมาสู่ family ครอบครัวกลับมาสู่ความรักที่พวกคุณเคยรักกันนั่นเองนี่ก็คือคนรักของคุณนะคะ โอเค อาจารย์จะดูตัวชาวราศีสิงห์บ้างในเมื่อคนรักของคุณกลับมาแล้วนะ เขาอุตส่าห์เอาชนะสิ่งเร้าได้เนี่ย ชาวราศีสิงห์คุณจะทำยังไงคุณให้อภัยเขาไหมหรือ พวกคุณจะเป็นยังไงกันต่ออาจารย์ขอดูใจของชาวราศีสิงห์ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ ตัวคุณแล้วนะ ตัวคุณเป็นไพ่ Page of Swords นะเป็น เด็กถือดาบแล้วก็เป็นพลังงานไพ่ Devil เป็นภาพที่เหมือนกับ โดนกักขังเนาะ กุญแจนางเงือกโดนล็อกเลยโดนขังนะ กุญแจถูกล็อก คือเหมือนคุณเจ็บปวดมากอ่ะคุณอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคุณเจ็บปวดจากการกระทำของเขามากเหมือนเขา ใช้ดาบทิ่มแทงหัวใจคุณเหลือเกินน่ะนะนั่นคือสิ่งที่คุณเจ็บปวดแล้วจะยังไงเหมือนคุณไม่ลืมความเจ็บอ่ะ แล้วจะยังไงต่อไป ไพ่7เหรียญแต่นั่นแหละค่ะ ถึงยังไงคุณก็ยังรักกันเนี่ย คุณยังรักเขาอ่ะนะ ในเมื่อความรักยังรักกันก็ต้องให้อภัยกัน3เหรียญนะคะเป็นรูปดอกบัว นะไพ่ดอกบัวเนี่ยเป็นไพ่สื่อถึงความแบบเอาโหสิต่อการกระทำของอีกฝ่าย นะคะการให้อภัยสรุปแล้วชาวราศีสิงห์คุณก็ให้อภัยคนรักนะ คุณให้อภัยคนรักคุณ กรณีที่เขากลับมาจริงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ในที่สุดก็กลับมารักกันได้เห็นไหมคะบางครั้งชีวิตคนเรามันก็ มีอุปสรรคในชีวิตบ้างนะคะ กว่าที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนี้มันก็ย่อมจะทดสอบจิตใจหลายอย่างไม่ว่าจะทดสอบ จิตใจของคุณเองหรือจิตใจของคนรักของคุณว่า จะยังรักษาความ มั่นคงต่อกันไปได้ไหม นะคะสามารถเอาชนะสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบได้ไหม เอาชนะความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกที่ มีคุณธรรมมโนธรรมหรือความรับผิดชอบหรือ ความรู้สึกที่ เคยรักกันมากๆเนี่ยมันจะยังคงอยู่ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะอาจารย์มองสรุปแล้วพวกคุณก็กลับมารักกันนั่นแหละ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ โอเคเรามาดูดวงคนโสด เดี๋ยวอาจารย์ขอรวบไพ่ก่อนนะคะจะได้ชัดเจนเนาะ ดวงคนโสดนะคะชาวราศีสิงห์คนโสดหมายถึงตอนนี้คุณไม่มีใครนะ แต่อาจารย์อาจจะต้องอ่านเรื่องราวในอดีตคุณสัก5ใบก่อน ที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดเนาะชาวสิงห์เป็นไพ่8ดาบ ชีวิตคุณมันเหมือน ถูกกระทำที่ทำให้แบบ เจ็บนี้มันฝังใจอ่ะดาบมันเสียบหัวใจนะคะทั้งที่คุณไพ่เอ็มเพชรคุณใจดีกับเขาคุณให้ความซื่อสัตย์ความรักความจริงใจ คุณ take care ดูแลคุณ มอบทั้งชีวิตและจิตใจให้เขาคนนั้นแต่แล้วคุณถูกทรยศนะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่อัศวิน victory นะคะ6ไม้เท้า นะคะในสิ่งที่คุณเจอมาในอดีตเนี่ยแต่ณตอนนี้นะคะอาจารย์มองว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ยคุณกลับมารักตัวเอง การกอดเหรียญเนี่ยก็คือการกอดตัวเองการกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะพิจารณา ชีวิตว่าจะไป ข้างหน้ายังไงให้มัน success ให้มันยิ่งใหญ่ ให้เหมือนไพ่ นักรบชนะกลับมา6ไม้เป็นไพ่ victory นั่นเองนั่นคือสิ่งที่ ชาวราศีสิงห์ถึงยังไงคุณเป็นคนทะเยอทะยานอยู่แล้วคุณเป็นคนหยิ่งทะนงในตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเขาทำคุณเจ็บ นะคะคุณให้โอกาสแล้วหรือคุณ ดีกับเขาในช่วงที่คุณอาจจะมี deadline ว่า จากวันนี้ถึงวันนี้หรือจากเดือนนี้ถึงเดือนนี้แต่แล้วเขาทำไม่ได้คุณก็ตัด นะคุณกลับมารักตัวเองแล้วอะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นปักนี้ ในความรักสำหรับคนโสดนะ ไพ่ Tower ราชินีไม้ ราชาเหรียญ อัศวินถ้วยแล้วก็ราชินีพระจันทร์ ไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าคุณ ขอตัดเรื่องรักๆใคร่ๆออกไปจากหัวใจก็ได้นะคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ราชินีไม้ราชาเหรียญความยิ่งใหญ่ความสำเร็จความมีชื่อเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์แบบต้องการและก็ทำด้วย แต่นั่นแหละค่ะคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์อาจารย์เห็นไพ่อัศวินถ้วยกับราชินีพระจันทร์ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ยังมีผู้หญิงใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมาให้ความสนใจ หรือถ้าคุณเป็นหญิงชาวราศีสิงห์คุณก็ยังมีผู้ชายเข้ามาจีบ ขายขนมจีบแต่นั่นแหละปักนี้อาจารย์มองว่าคุณก็ไม่ได้ใส่ใจอ่ะ เหมือนคุณขอเบรกเรื่องของความรักไว้สักพัก นะคะคุยได้นะแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญเลย คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้ว นะคะราชาเหรียญน่ะเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องของการที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองก่อน ต้อง success ต้องประสบความสำเร็จในชีวิตให้มากๆไม่ใช่ธรรมดานะให้ ในระดับแบบ คะแนนเต็มร้อยคุณจะต้องเอาความสำเร็จในเรื่องของความมั่งคั่งความ สำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยคุณขอเต็มร้อยเลยอ่ะคุณไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้ละ ส่วนเรื่องของความรักอาจารย์มองเลยว่าคุณเบรกแล้วขอไว้ทีหลัง นะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ และถ้ายังไงคุณสำเร็จแล้วเนี่ยคุณยังมีคนที่จะเข้ามาเลยไหมอาจารย์ขยายเพิ่มนะเพราะว่าเหมือนคุณต้องการความสำเร็จก่อนน่ะ คนโสดนะคะ เชื่อไหมคนรักเก่าจะมาง้อคุณซะด้วยสิแต่เชื่อไหมคุณยิ้ม ยิ้มแบบเยาะเย้ยเปล่าเนี่ย คนรักเก่าจะกลับมาง้อแต่คุณไม่สนใจและยิ้มเหมือน มีเลขอะเท่เลย อาจารย์มองงั้นจริงๆนะไพ่ใบนี้นะคุณต่อต้านคุณไม่รับสิ่งเก่าๆนะเนี่ย นะคะ ไพ่10เหรียญคุณไปโฟกัสในเรื่องของเงินเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนเก่านะคุณไม่รับเลยนะเหมือนคุณตัดไปแล้วล่ะเพราะฉะนั้นคุณจะรับสิ่งใหม่ๆที่คุณสามารถที่จะ ไพ่ประจำตัวคุณขึ้นมานะไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนล่ะค่ะเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรเนาะถ้าแปลเป็นทางโหราศาสตร์แปลว่าคุณมั่งคั่งจริง เพราะขยายด้วย10เหรียญเพราะฉะนั้นคุณต้องการคนใหม่ คนใหม่ที่ให้ความสำคัญกับคุณเองซะด้วยคุณต้อง control ได้ นะหรือไม่ถึงขั้น control ก็คือ อยู่เคียงข้างกันมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและยกย่องให้เกียรตินี่เป็นสิ่งที่ ชาวราศีสิงห์จะเจอนะหลังจากที่คุณ success แล้วนะคะนี่ก็คือไพ่บอกประมาณนี้นะโอเคค่ะขอไพ่ เป็นไพ่สรุปเป็นไพ่คำแนะนำให้กับชาว ราศีสิงห์ด้านความรักนะคะทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดขอไพ่ Romance Angel ค่ะ ไพ่จะแนะนำความรักว่ายังไงนะคะ New Love Religious Factor Unrequited Love จากหน้าไพ่ก็น่าจะบอกเลยละว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหา กับชีวิตที่มันเป็นส่วนที่จะทำให้ชีวิตมันไม่มีความสุขนะคะพลังงานติดลบทั้งหลายเนี่ย น่าจะบอกว่า ปล่อยออกไปนะคะขจัดออกไปจากชีวิตซะนะคะ คุณเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณ มีความสำเร็จนะคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณเอง เนี่ยเป็นภาพคนคุกเข่าขอความรักเลยเนี่ยนะเมื่อไหร่ก็ตามจะเป็นอย่างนั้นเลยมีแต่คนเข้าหามีแต่คน มา อยากจีบอยากทำความรู้จักนะคะนั่นก็คือไพ่บอกชาวราศีสิงห์ให้กลับมาเข้มแข็งแล้วก็ขับไล่พลังงานที่มันไม่ สนองตอบในเรื่องของชีวิตที่จะมีความสุขขจัดมันออกไป เมื่อคุณไล่สิ่งที่มันเป็น พลังชี่ที่ไม่ดีที่ติดลบออกไปแล้วนะ คุณก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามา พลังงานดีๆนะคะ ก็จะเข้ามา หาคุณเองนะคะไพ่บอกแบบนั้นนะ โอเค กลับมารักตัวเองค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ